สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ ใครที่ยังไม่มีไอเดียแต่งห้องน้ำหรือว่าคิดยังไม่ออกนะคะ ด้วยงบไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะฮะว่าจะแต่งห้องน้ำยังไงเอ่อให้มันน่าเข้าให้มัน น่าขี้อย่างเงี้ย <laughs> นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาชมห้องน้ำนะฮะ นี่ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้ <laughs> คือไม่ได้รีโนเวทอะไรเลยนะฮะ คือ จากรกๆอ่ะ เดี๋ยว ใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมนะครับ ไปกดติดตามของช่อง BOY ยอดศิลป์ก่อนนะคะ แล้วก็มันจะมี อี พี ก่อนหน้านั้นคือ อี พี หนึ่งนะฮะ คือแบบว่าโซนเนี่ยมันรกๆแล้วผมก็มาได้จัดนะครับ จัดโซนพวกนี้ให้มันดูมีระเบียบครับสำหรับแฟนผมนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆไปเป็นละ step กันนะครับ อันนี้ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ มีลิ้นชัก มี อะไร สามารถใส่ได้นะฮะ แล้วก็มีแก้วครับ นี่แก้วน้ำข้างล่างเป็นแม่เหล็กนะ อ่า ข้างล่างเป็นแม่เหล็ก แล้วก็ ไว้แปรงสีฟันได้นะครับ ตรงนี้ก็ หมุนหลอด ยาสีฟันตั้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะ อ่า แต่เวลาจะกดก็กดตรงนี้ได้เลยครับ นี่กดตรงนี้ อ่า ยาสีฟันก็จะ ปึ๊ดออกมา แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ขี้เกียจ <laughs> ตั้งไว้อย่างเงี้ยละเงี้ย อ่า และมาโซนนี้ เพิ่ง เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยครับ งบไม่เกินห้าร้อย อันเนี้ยผมติดมาก่อนละ แต่อันเนี้ยเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลย เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอันนะฮะ อันนี้อันละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วแต่ร้านแล้วแต่อะไรผมสั่งในแอปส้มนะครับ อันนี้เป็นเทปกาวสองหน้านะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องติดอะไรเลย คือยกออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ แล้วก็ดอกไม้อันละสามสิบกว่าบาทเองครับ เป็นดอกปลอมนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ เป็น ของปลอมนะครับ ก็เอามาตกแต่งให้มันดูสดชื่นขึ้น มั้ง นะฮะ แล้วก็ไอตัวนี้อันละสิบกว่าบาทครับ อันละสิบกว่าบาทประมาณสิบสอง สิบสามบาทครับ ก็สั่งมาสี่อันเลย เอามาไว้เอ่อใส่ผงขัดหน้านะครับ ใส่ ครีมนะฮะ แต่งหน้าของ ภรรยาผมนะครับ แล้วอันต่อไปก็คือ อันนี้ <laughs> หาอยู่ว่าอยู่ไหนวะ <laughs> อันละประมาณ สามสิบกว่าบาทถึงสี่สิบกว่าบาทนะครับ ก็อยู่ที่ร้าน มี ผมก็รู้ว่าเพื่อนๆก็ปัดเจอประจำโฆษณาบ่อยด้วย จนต้องซื้อมานะฮะเวลาเราเอ่อมันจะเป็นแนวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ เราเวลาแต่งหน้านะฮะ นี่ให้แฟนแต่งหน้านะครับ อืม ให้แฟนแต่งหน้าก็จะได้ดูแบบการ์ตูน ดูซีรีส์ ดู อะไรฟังเพลงเพลินๆไปก่อนนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้เลยก็ไม่มีอะไรเยอะเลย ไล่ระดับคร่าวๆนะครับ อันนี้ร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้อันละร้อยกว่าบาทนะครับ สามอันสามร้อยนะครับ สามอันสามร้อยแล้วอันนี้ อันนี้สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบกว่าบาทนะครับ รวมอันนี้อันละสิบกว่าบาท อันนี้ก็สี่สิบกว่าบาท นี่ก็สี่สิบกว่าบาท อันนี้ก็ถือว่าเป็นร้อย เกือบร้อยหนึ่งอะ ดอกไม้ร้อยหนึ่ง อันนี้สามร้อย รวมนี้ร้อยหนึ่งก็ ไม่ถึงห้าร้อยนะฮะ นี่ แต่ง ห้องน้ำงบไม่เกินห้าร้อย ประมาณนี้เลย แล้วก็สะอาดด้วยครับ คือ คือ คือมัน ไม่ละเกะละกะ เอาจริงๆ ใช่ไหมครับเพื่อนๆ มัน มันดูสบายตานะ จริงๆ นี่ ของปลอมฮะ ผมเอาของแท้มาเลี้ยงแล้วคือไม่รุ่งฮะ ไม่รุ่งก็ล่อของปลอมไปเลยแล้วกัน สดชื่นเหมือนกัน สดชื่น สดชื่น ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าจะให้ผมรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ คอมเมนต์มานะครับ หรือว่าฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ